นี่ติดละ
พี่เหมียวไป warm ก่อนเลย ไป warm อะไรก่อนเลย เดี๋ยวนะกูขี่คนเดียวก่อนเลย ผมไม่ไหวแล้วล้าแล้ว
เดินไม่ไหวแล้วเดินแล้วดินเกาะขาเต็มหมดเลยนั่งแล้ว
นี่ระบม แขน
นี่ผมไม่รู้ไปท่าไหนตรงไหนตรงไหนตรงเนี้ย ไม่ใช่ตั้งแต่สนามแล้วบางจ้า ขี่ก็ได้หน่อยแม่งรถดับหมด ยังจะเจ็บอีก
ลงรุ่นกี่รุ่นด้วยหาไม่ติด
โอ้ ลง5รุ่นน่ะไม่ติดอ่ะ 10
ไอ้คันนั้นโอ้
เฮ้ยเบลใส่สบายดีว่ะ
ไม่น่าสูงไม่นักหมดเลย
สบายเหรอ กระชับดีไหม
อะไรนะ
แต่มันจะอุ้มๆเหมือนคนอ้วนนะ
โลนิกอ่ะ โอ้ยที่แรงก็แรงไหมไม่แรงเลย
จัดวันมัน
ออกไปดีเลยนะ
อะไรของมันเนี่ย
หนักไหม
ไอ้ดีมาสั่งออกไปที่สองไอ้เย้ยรถ
นี่เหรอ หนักหนักหนักนะเนี่ย
แล้วได้ป่ะแล้ว
ปับ
แต่เขาบอกที่แรกเลยว่า
ได้ป่ะ
ไม่ได้ไอ้เด็ก
มันหนัก
โอ้ย
แต่
ตอนแรกเขานัด
งั้น
เขา
เจอ
ไม่เอาละ
บอกว่าถ้า safe เนี่ย
มีคนมาบอก
โอเคเลยแหละ
เขาจะตัดอีกคนนึงเขาเลยตัดผมออกไปเลย
โอ้โห กับผมอยู่แต่ยังเฮียก็ว่าแล้ววันนั้นอ่ะ
ผมยังไม่เอาไม่รอจะเอาไม่รอด้วยไอ้เด็กไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาให้ผม
เคล็ดลับความลื่นครับ
ลื่นกว่า
เบอร์ 40
ก็ลองสเปรย์ฉีดอาจารย์ก็ผมใส่อันเนี้ยอันนี้ลื่นกว่านะ
ผมขี่อยู่จะออกแล้วแต่รอบแรกแล้วไอ้เด็กบอกอยู่ที่5ที่ 6อะไรมัน
ขี่มันไม่ มีโซ่ไม่มีกึกกักกึกกักนะ
ห้าหกก็อยู่ที่เก้าแปดเนี่ย
จะได้หาได้เกียวมาไหม
เป็นตีน
แรกแล้วมันจะล้มแล้วล้มล้ม
ก็ซื้ออะไรก็ได้น้ำมันเคนไอ้เนี่ยเลปตอนอะไรก็ได้
ไม่ล้มหรอกผมอ่ะแต่ล้มแม่งบิดไม่ไหว
ได้เกียวก็ได้ครับแต่ได้เกียวมันแพงไง
ล้มกันไง ผมดูแล้วแต่
ไอ้เกียวแพงนะอาจารย์
นี่ถ้ามีแรงนะ
น้ำมันเครื่องเบอร์ 40อะ
เราว่าเราวัดเตะตาได้
100 กว่าบาทนะ
จ้างเท่าไหร่วะ
ที่80อะครับสเตทก็ได้อะไรถ้ามีขายอะ
พี่ออสยังหาค่าเดินไม่เจอ พี่ออสไม่พูดตอนนั้นนะโอ้มาเหอะ
เฮ้ยสาวๆมาเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ จอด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 
ตาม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 
เราทนก็ไม่ได้แล้วแต่เราไม่มีแรงจะ
จอดดูก่อนดูก่อน
จอดไม่จอดอีก
อยากต่อไป
หมูบินหมูบินมาดูหมูบิน
มองเห็นไงแต่ว่ามือมันไม่สั่งทำงานแล้ว
ไปไม่รอด
ใช่มันจะมีภาพให้เห็นเลยแหละจากที่จุดแพง
เอ้ยแล้วไม่ไปเหรอ
ใครไม่ไหวแล้ว
อ้าว
หมด
นี่น่ะ
หม้อพอ
เออเพราะบทจะติดก็ง่ายก็ติดง่ายเนาะ ไปก่อนเลยเดี๋ยวแกก็รอ เดี๋ยวแกก็ไปตรงนู้น ไปนู่น